สวัสดีครับ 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 ทุกคนเป็นไงบ้างวันนี้ ดีไหม ทักทายก่อนทักทายก่อนเพราะว่าบรรยากาศดูทุกคนดูแบบหืมเอาเลยเหรอ ใช่ไหมใช่ไหมนะครับก่อนอื่นนะครับ ขอจะสวัสดีผู้บริหารนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับและรวมถึงนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยนั่นเองครับ แล้วก็ในนามของ MeLa นั่นเองครับ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งานในวันนี้ครับกับงาน Magical นะครับ of MeLa X Noeun Press Conference นั่นเองครับแล้ววันนี้ครับอยู่กับผมฮะเจนวีรกิจนั่นเองครับ ซึ่งรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นั่นเองครับ แล้วก็เราอยู่ในช่วง part แรกของงานในวันนี้นั่นเองครับ ซึ่ง part แรกจะเป็นงานแถลงข่าวนั่นเองครับ ทุกคนฮะไหนใครมาเช้าสุดวันนี้ฮะ ยกกี่โมง เก้าโมงเลยเหรอ คุณกี่โมงฮะ ตีสี่ใช่ไหมครับคุณแม่เฉินใช่ไหมตีสี่ใช่ไหมฮะ แปดโมงครึ่งเหรอนึกว่ามาตีสี่ <laughs> มาตีนะครับนะฮะโอเคฮะอย่างที่บอกไปครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณครับทุกท่านมากๆเลยนะครับที่ให้การ support เป็นอย่างดีนั่นเองครับแล้ววันนี้ครับเรามีinter fan เยอะแยะมากมายเดี๋ยวขออนุญาตทักทายสักเล็กน้อยนั่นเองนะครับ So good afternoon, ladies and gentlemen, distinguished guests, press and all of you, and now I would like to welcome you again to Magical of MeLa X Noeun Press Conference. For the first thing, I would like to introduce myself first. My name is Jan Wiragit. Today I feel very honored to be here and to be the host for today. 所以现在可爱的粉丝们，大家中午好。首先先跟你们你们说，就是元宵节快乐哦！你好，你好，先先先元宵节快乐。然后呢，在啊、呃、这次呢，代表品牌方欢迎大家来到我们今天的现场活动。所以今天我们的现场是主要是只有两个场，现在是媒体会，还有下半场是粉丝会，所以今天我们要一起度过美好的时刻，好不好？นะครับเหนือสิ่งอื่นใดครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้ครับเป็นครั้งแรกนะครับของแบรนด์นะครับ MeLa นั่นเองนะครับที่มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์นะครับเมราโรเซ่นั่นเองครับซึ่งเป็นอาหารเสริมบำรุงผิวนะครับต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วแล้วก็รวมถึงครับลดเลือนริ้วรอยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะครับและเป็นการเปิดตัวนะแบรนด์อย่างเป็นทางการนะครับให้กับแฟนๆนะครับเรามาเจต้านะครับเราพี่ๆสื่อมวลชนนะครับได้รู้จักแล้วก็เปิดตัวนะครับพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์คือใครฮะทุกคนนะ ใครนะ พร้อมที่จะเจอยัง ยังไม่ให้เจอนะ <laughs> เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งแต่ก่อนอื่น อยากจะชมมากเลยอะว่าอะไรทำไมทุกคนผิวดีจังเลยอะ ทำไมทำไมผิวดีจังเลย <laughs> เนาะเนาะอุ๊ยอยากผิวดีมากเลยนะฮะผมคิดว่าบนเวทีนี้ต้องเป็นของผมซะแล้วนะครับต้องเป็นของผมอย่างแน่นอนนั่นเองครับแน่นอนครับอีกสักครู่นึงครับเดี๋ยวเราเนี่ยฮะจะไปพบกับพรีเซนเตอร์ของเราอย่างแน่นอนแต่ว่าก่อนอื่น ทุกคน อยากทำคำมั่นสัญญาเหลือเกิน ทุกคนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกท่านโนอึลมาทุกคนจะกรี๊ดดังประมาณไหนขอเสียงกรี๊ดได้ดังได้ไหมฮะ ช็อตเหรอไวเกินไปเหรอ มายังไงดีไวไปเนาะ ทุกคนตื่นเช้าทุกคนตื่นเช้าเนี่ยสมมติถ้าโนอึลเดินมากรี๊ดประมาณไหนนะฮะ ตุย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 ไปก่อนนะฮะโอเคนะทุกคนเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะเป็นไงทุกคนหล่อไหม ผิวดีไหม ที่สุดนะฮะ
ขอบคุณครับ
ฮะสวัสดีฮะก่อนอื่นสวัสดีฮะสวัสดีครับเดี๋ยวเชิญนั่งได้เลยนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตวัดวิสัยทัศน์ก่อนนะฮะน่าจะบังใช่ไหมบังใช่ไหมอ่าโอเคได้เลย เพื่อที่โอเคนะ โอเคได้เลยนะทุกคนจะได้รูปนะอ่ะนึกสิ่งใดก่อนอื่นนะขออนุญาตให้โนทักทายทุกคนนิดหนึ่งฮะ
ครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผมโนอึลณัฐรัตน์นะครับ
อ่า ก่อนอื่นเลยนะฮะทำไม เรามีของดีไม่เคยบอกพี่เลยนะฮะ
ผมต้องมีของดีอยู่แล้วดิผมแบบ บอกว่าพกติดตัวตลอดเวลาเลยนะเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห เรียกว่าออกจากบ้านไม่มีไม่ได้
ทีมงาน เราพลาดเราพลาดพกออกมาเราพลาดนะ
แดด แดดแรงขนาดนี้ โอ้โห ต้องให้ MeLa ช่วยดูแลคุณแล้วใช่ไหมฮะ
แล้วแล้วนี่แพ็กเกจให่ม่ล่าสุดเห็นไหมคะมีอะไร
นี
มีน้องโนอึลอยู่หน้าซองด้วยนะทุกคน
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยนะฮะ
ซื้อไม่ซื้อ
ซื้อ จ่ายเลยจ่ายเลยนั่นเองครับก่อนอื่นก่อนอื่นพี่ขอถามนิดนึงนะครับว่าอยากถามนิดนึงว่าก่อนอื่นรู้สึกยังไงครับที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับของทางแบรนด์ MeLa นั่นเองครับ
อ่าก็รู้สึกดีใจมากๆครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่แบบว่าเลือกผมก็ขอบคุณพี่เบสนะครับที่เลือกผมมาเป็นพรีเซนเตอร์
ก็ เขาพี่บอกแล้วว่ามีสิบคนก็คือต้องโนอึลคนเดียว
อุ๊ย
อุ้ยเท่านั้น
ทำไมเหรอครับ
ก็นี่แหละค่ะปากหวานอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> ปากหวานอย่างนี้แหละค่ะ
อ่านะฮะ
ก็ ดีใจมากๆเลยครับที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวตัวแรกเลยนะครับผม
อ่ะ ครับนะฮะอ่ะแน่นอนพรีเซนเตอร์มาขนาดนี้นะครับเราอยากให้นะครับทางพรีเซนเตอร์ของเรานะครับพูดถึงนะฮะ MeLa Rose นะครับก็หน่อยว่ามีความพิเศษอย่างไรนั่นเองนะครับ
อ่าก็จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของ MeLa อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผมก็ช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณของคุณนะครับผมเพียงคุณทานวันละเม็ดอ่าผิวพรรณของคุณก็จะดีขึ้นชุ่มชื้นขึ้นนะครับลดจุดด่างดำลดต่างๆนะครับผมแต่ว่าใช้แล้วได้ผลจริงๆนะทุกคนที่ลองทานก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วใช่
ใช่ครับ ครับผม
เมื่อกี้พี่เดินออกไปด้านนอกเขาไม่พูดอะไรเลยพี่บอกพี่เบสกินโรเซ่ของพี่ไปขาวจริงหนูกินไปสิบห้าซองอีกนิดจะโปร่งแสงแล้วเนี่ยบอก
ไหมครับ
อ๋อ
สะท้อนแสงกันเลยนะครับผม
ทุกคนออร่ามากจริงมีออร่ามากจริงครับที่บอกไปนะผลิตภัณฑ์นะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยแล้วที่สำคัญนะลดเลือนริ้วรอยด้วยนะครับลดเลือนริ้วรอยด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะครับแล้วทำให้ผิวผิวนะครับนุ่มชุ่มชื้นนะครับแล้วที่สำคัญผมเพิ่งทราบว่ามีการสามารถช่วยลดการสร้างเม็ดสีผิวนะครับ
อ่า
ที่เข้มขึ้นเมื่อเจอ ยู วี ด้วยใช่ไหมน้องอื่น
ใช่ครับ
อ่าใช่
อ๋
ผม
ใช่เลยค่ะแล้วก็ลดการอักเสบของสิวได้ด้วยอ่า
อ
ใช่ครับ
อ๋อ
สำหรับสาวๆวัยรุ่นที่แบบเริ่มมีสิววัยรุ่นนะคะมันก็ช่วยได้ดีได้ค่ะ
ใช่ เรียกได้ว่าซองเดียวคือจบทุกปัญหา
อ่าใช่ค่ะ
ครับ
MeLa เอาอยู่ครับ
อ่า
ซื้อหรือยังซื้อหรือยังครับ
ซื้อ ซื้อแล้ว ซื้อแล้วใหม่เลยใหม่เลยใหม่เลยนะฮะนะครับที่บอกไปครับที่สำคัญคือมีสารสกัดสารสกัดนะครับจากกุหลาบด้วยใช่ไหม
อ่า
อ่าใช่
ใช่ครับจาก
และแล้ว
ค่ะ
ญี่ปุ่นนะ
นำเข้าด้วย
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีงานวิจัยรองรับด้วยนะคะ ตัวนี้คือเราจะไม่ได้ขายแค่แบบแอลกลูตาไทโอนธรรมดานะคะ ถ้าเกิดธรรมดาเราไม่ทำค่ะ เราต้องพิเศษค่ะ
ใช่แน่นอนขนาดพรีเซนเตอร์เราก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะ
ใช
เรียกได้ว่าซี
ฮะเพราะฉะนั้นสารสกัดต้องไม่ธรรม
อีโอก็คือพิเศษใส่ใจมา
่
นี่
เพื่อทุกคนอยู่แล้วครับ
ถูกต้องนะฮะเอาปรบมือให้กับ ซี อี โอ นิดนึงได้ไหมฮะนี
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
่
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าที่ ซี อี โอ สงสัยอะไรฮะ
อันนี้ <laughs> เอฟ ซีเอฟซีเอฟ
<laughs> ว่าที่ว่าที่ว่าที่
ซีค่ะ เอฟซี พี่โนอึน
นะ ฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยดีดีใจดูนะฮะเราต้องชมเฉลี่ยไว้นะฮะอนาคตของเราสองคนนะฮะ
อุ้ย
<laughs> กลับมาที่ผลิตภัณฑ์หน่อยนะครับได้ข่าวว่าในผลิตภัณฑ์จะมีวิตามินซีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ก็
ครับผม
อ่าจริงๆวันนี้ค่ะ ก็นอกจากว่าจะมีงานพิเศษแล้วเราก็จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่สองตัวด้วยอ่าฮะก็จะเป็นตัวเมล่าซีแล้วก็เมล่าอัมบราค่ะอ่าอีกสองตัวก็จะเป็นตัวสีส้มกับสีแดงไม่แน่ใจว่าเห็นหรือยังหน้างานเมื่อกี้
ครับ อ๋อ ครับ
น่าจะมีคนเห็นมาแล้วนะ
ซื้อหรือยังคะ
ซื้อแล้ว
เอ้ย
คือวิตามินซีเนาะคุณคุณ
อ่าสองตัวนี้เลยค่ะอ่ะ
คุณเบนเนาะวิตามินซีเนี่ยอย่างที่คนทราบ
อ่าอ่ะดู
ทราบกันอยู่แล้วนะก็คือช่วยการกระตุ้นสร้างคอลลาเจนนะครับแล้วก็อิลาสตินนั่นเองครับในชั้นผิวแท้นะค่รับซึ่งสำคัญมากๆนะฮะชะลอความแก่นั่นเองนะตอนนี้เราไม่พูด่
สองตัวนี้เลย ใช ค่ะ ใช
เราไม่มีการพูดถึงอายุแล้ว
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะไม่มีเนาะอายุคือทุกคนสิบแปดปีนะครับบริบูรณ์แค่นั้นก็สตาร์ไปแล้วนะครับ
สิบแปดเมื่อวานนี้ครับผม
เนาะเนาะนั่นเองนะครับ
แล้วก็มันเสริมภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ เพราะว่าอ่าปัจจุบันเนี่ยค่ะคือมลพิษมันเยอะมลภาวะเนาะในในประเทศไทยเนี่ยมันค่อนข้างอ่าที่จะแย่สุขภาพร่างกายของแต่ละคนก็รู้สึกว่าโรคภัยไข้เจ็บก็เริ่มเริ่มมาเยอะขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็เราก็เลยทำตัววิตามินซีมาเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงส่วนตัวอัมบราเนี่ยบอกก่อนว่ามันเป็นตัวที่ช่วยปกป้องผิวนะคะ
อืม
จากรังสี ยู วี ต่างๆ เพราะว่าประเทศไทยแดดแรงแรงมาก
ใช่ครับผมเรียก
อืมเพราะฉะนั้น
อืม
ได้ว่า
กินคู่กันนะคะมันจะดีแบบดีมากๆส่งผลดีทำให้แบบว่าร่างกายเนี่ยแข็งแรงผิวพรรณสดใสไปด้วยอืม
เหมาะสำหรับแบบคนที่แบบไม่มีเวลาดูแลตัวเองด้วยเนาะเรียกได้ว่าซองเดียวก็คืออยู่เลยนะค่รับผม
อ่าใช่ใช
นะฮะนะครับ
ใช่ค่ะไม่ต้องกินเป็นกำมือเลยค่ะแค่นี้คือจบจบเลย
ใช่ขาวสว่างโปร่งแสงกันเลยนะครับผม
จบเลยนั่นเองครับ สว่างโปร่งแสงนะที่บอกไปครับด้านในยังมีส่วนผสมของกลุ่มกรดอะมิโนด้วยนะครับที่บำรุงนะครับผิวขาวกระจ่างใสนะครับมีทั้งหมดถึงสามชนิดด้วยนั่นเองกันนั่นเองนะครับเรื่องที่บอกไปครับว่าใครที่อยากจะดูแลตัวเองแต่ไม่มีเวลานี่เลยเพียงแค่นี้เลยจบ
เอาเวลาไปเลยใช่
ให้เมล่าดูแลคุณสิครับ
ครบเลย
ใช่
นั่นเอง
หรือจะให้ผมไปดูแลคุณก็ได้นะครับ
ได้ได้เนาะเนาะเนาะพร้อมเนาะพร้อมอ่ะได้ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวสแกนไลน์เลยนะฮะ คิว อาร์ Code เข้าด้อมเลยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวมาถามด้วยนิดนึงครับพูดถึงนะครับเคล็ดลับ how to การกินอาหารเสริมนะครับในร้านนิดนึงนะครับว่าปกติเนี่ยมันมีเคล็ดลับยังไงในการทาน
จริงๆแล้วเพราะด้วยผมที่แบบอ่าอาจจะไม่มีเวลาที่แบบมาดูแลตัวเองเนาะก็ กินจริงๆกินวันละเม็ดก็ได้ใช่ไหม่ก็คือแบบทำให้แบบกินวันละเม็ดช่วงที่แบบคุณว่างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช ใช่ค่ะ เพราะว่าของเรามันเป็นสูตรเข้มข้นเลยแคปซูลเดียวคือรู้เรื่อง
ใช่ครับ รู้เรื่องเลย
คืนเดียวรู้เรื่องเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
เจ็ดวันเริ่มรู้สึกว่าผิวมันจะเริ่มลื่นเริ่มใสขึ้น
อ่า
สว่างขึ้นนะครับ
อืมใช่
ได้
ผม
ค่ะ
เลยนะฮะตอนนี้คิดอยู่ว่าต้องซื้อกี่เซตนะฮะเพราะว่าต้องหันมาดูแลตัวเองแล้วจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ
นะฮะเพราะว่าขึ้นเลขสามแล้วดูออกใช่ไหมฮะอุ้ยดูออกเลยใช่ไหมฮะเลขสามแล้วจริงๆนะฮะเลขสามแล้วจริงต้องดูแลจริงๆนะครับอ่ะอย่างที่บอกไปครับวันนี้ครับเราได้มาทราบถึงครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ และก็รวมถึงข้อมูลของผลิตภัณฑ์แล้วนะครับแต่ว่าช่วงภาคบ่ายช่วงภาคบ่ายจะมีงานพิเศษนะครับกับ
อ่า
Magical of Mera X โนอึลถามนิดนึงครับว่าจะมีความพิเศษอะไรบ้าง
งานอะไรนะครับ
ฮะ
อ่าล้อเล่น <laughs> เอาก็จริงๆเอ่อ
<laughs> ช่วงบ่ายมีมีความพิเศษอะไรบ้าง ส spoil นิดนึงได้ไหมฮะ
ครับผมจริงๆต้องบอกว่าพิเศษตั้งแต่ ซี อี โอ ของเราแบบตั้งใจทำงานนี้ขึ้นมาแล้วเพราะว่าเรียกได้ว่าลงทุนมากๆดูจากเวทีแสงสี
โอ้ ย
เนี่ย
เสียงคือแบบ
น้องของขวัญกดแล้วค่านมอ่ะ
อืม โอ้เดี๋ยวพี่
อ่า
เพราะจัดงานแบบยิ่งใหญ่เลยค่ะบอก
ซื้อไปให้นะครับ
ยิ่งใหญ่
เลยว่า
เดี๋ยวพี่ไปหาที่บ้านนะ
ยิ่งใหญ่เลยเออ
นี่นะฮะ
ครับก็จริงๆมีความพิเศษมากๆเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าจะเป็นการ
นะครับ
perform ต่างๆที่แบบทั้งผมแล้วก็พี่ๆแดนเซอร์ทุกคนก็คือตั้งใจเตรียมมันออกมาให้ดีที่สุด
ครับ
อ่าถึงเวลาซ้อมมันจะมีจำกัดแต่ว่าเราก็เต็มที่ให้มันแบบออกมาดีที่สุด
แต่น้องตั้งใจมากๆเลยนะคะ อยากจะบอก เอฟ ซี ของน้องนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตารางซ้อมเนี่ยแค่สองวัน แต่น้องขอเพิ่มอีกหนึ่งวันเป็นสามวันเลยนะคะเพื่อที่จะให้งานเนี่ยออกมาดีที่สุดเลยอืม
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อปรบมือปรบมือฮะปรบมือมีการขึ้นสลงสลิงไหมฮะ <laughs> เดี๋ยวเขาต้องลุ้น
อาจ อาจอาจจะไม่มีสลิงแต่อาจจะแบบว่าเนาะ
นะ
ไม่พูดดีกว่า
ผม
อุ้ย
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำใช่ไหมฮะคุณเพจนะฮะแต่ว่า
มันใช่มันขนาดนั่งดูแล้วพี่นั่งแบบอย่างนี้เลยคือแบบโอ้โห
โอ้โห
อ่าเราอวยหรือ
อย่างนี้เลยอ่ะ
อ่
เปล่า
เฮ้ย
าเดี๋ยวเราไปสนุกด้วยกันอย่างแน่นอนนั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้มี เอส เอ็ม เอส ถามผมมานะแล้วผมก็อยากรู้นะครับถึงนะฮะคุณเป็ดนะช่องทางการจัดจัดจำหน่ายของผลิตภัณฑ์นะครับของแบรนด์สามารถซื้อที่ไหนได้บ้างฮะ
ค่ะ ก็จริงๆอ่าตัวแบรนด์ MeLa ของเราเนี่ยค่ะแทบจะมีทุกช่องทางเลยค่ะ แค่ search คำว่า MeLa เท่านั้นแหละค่ะ ขึ้นมาแบบเต็มเลยค่ะ ทั้ง Facebook โดยเฉพาะ TikTok อ่า TikTok นี่คือแบบว่าเกลื่อนเลยค่ะ MeLa คือจุดกำเนิดมาจาก TikTok เลยนะคะ แล้วก็มีทั้ง ไอ จี Twitch ทุกอย่าง มีมีครบทุกช่องทางจริงๆค่ะแล้วก็ซื้อที่โนอึลก็ได้นะคะ
เรียกว่าทุกช่องทาง
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้
อ่า
เดี๋ยวไปส่งถึงที่เลยนะครับ
อ่า
นัดรับได้นะคะ
อ่า
เอ้ยนัดรับได้ค่ะ
สิบลังพี่เอาสิบลังเลยคนเดียว
อุ้ย ได้
<laughs> อะไรนะฮะสองละหมื่นทำไมครับค่าค่าจะส่งแพงจังเลยนะ
สองละหมื่น
<laughs> โอเคนะครับอ่ะสุดท้ายนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้ทางนะครับคุณเพจครับฝากถึงผลิตภัณฑ์นิดหนึ่งครับ
ก็ฝากอ่า MeLa นะคะทั้งสามตัวเลยนะคะ ทั้งตัวอ่าแอลกูตาไทโอนนะคะ MeLa โรเซ่นะคะ แล้วก็ MeLa ซีแล้วก็ MeLa อัมบราแล้วก็ตัว MeLa ที่เป็นอ่าวิตามินน้ำชงด้วยนะคะ ก็เน้นดูแลผิวนะคะ ให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยดูสวยขึ้นมั่นใจขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยดูเด็กลงด้วยนะคะ แล้วก็มั่นใจ ในทุกๆวันค่ะแล้วก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วยฝากด้วยนะคะฝากสาวๆทุกคนในที่นี้ด้วยอ่า
ครับ ใช่ครับ
ครับผมอ่ะ
แล้วก็ฝากพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะเพราะว่าคนนี้ขายเก่งมากอยู่ตรงไหนก็ขายให้ตลอด
อ่า
ครับจริงๆแล้วเป็นเซลล์ครับ
เวลา
<laughs> เป็นเซลล์ใช่ไหมฮะ
ผม ส่วนการแสดงเป็นอาชีพเสริม
<laughs> เดี๋ยวสุดท้ายนี้อยากให้โนอึลนะครับฝากถึงผลิตภัณฑ์นิดนึงครับ
ครับผมยังไงก็อย่างที่บอกนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลตัวเองนะครับผมยังไงก็ฝาก MeLa ช่วยดูแลคุณได้นะครับผมดูแลได้ทั้งเจ็ดวันเลยดูแลตลอดไปเลยก็ได้นะครับฝากอุดหนุน MeLa แล้วก็ฝากเอ็นดูพรีเซนเตอร์คนนี้เยอะๆหน่อยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเป็ดแล้วก็คุณโนอึลด้วยนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอเคครับแน่นอนครับในช่วงของงานแถลงข่าวก็ตอนนี้เดินถึงมา part สุดท้ายแล้วนั่นเองครับลำดับต่อไปครับจะเป็นเข้าสู่ในช่วงของ Photo Section นั่นเองครับอันดับแรกนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับผู้บริหารของเรานะครับคุณเป็ดนะครับมอบกระเช้าดอกไม้ให้กับโนอึลนั่นเองครับนะครับแล้วตอนนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะสามารถร่วมเก็บภาพบรรยากาศประทับใจได้เลยนะฮะโดยที่ให้สัญญาณนะครับในการยกมือนะครับยกมือได้เลยนะครับให้มองกล้องไหนนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับนะครับแฟนคลับทุกๆท่านนั่นเองครับสำหรับท่านใดที่ถ่ายรูปนะครับอย่าลืมนะครับโพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียด้วยนะฮะแล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับ Magical Mera X No Un นะครับแล้วก็อีกหนึ่งแฮชแท็กนะครับ Magical เอฟ เอ็ม with No Un นั่นเองครับรวมถึงคุณผู้ชมที่ชมผ่านทาง Facebook Live นะครับ Mela Thailand ทุกคนฮะสามารถนะครับอย่าลืมครับแชร์ไลฟ์ไปเยอะๆเลยนะฮะแชร์ไลฟ์ไปเยอะๆเลยนั่นเองครับโอเคนะครับและอันดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญครับผู้บริหารคุณนนท์ครับถ่ายภาพนะครับพร้อมกับผลิตภัณฑ์เมรานิดหนึ่งครับนะครับขอผลิตภัณฑ์ด้วยครับได้เลยนะฮะอันนี้นะฮะวันที่ ซี อี โอ เดินตรวจงานนะฮะรับรองกันของเรานะครับอย่าลืมครับใครมีรูปสวยๆครับอย่าลืมนะครับก็ลงสื่อโซเชียลมีเดียด้วยนั่นเองครับ So ladies and gentlemen, if you have a very beautiful photo or video, and don't forget post in your platform, and don't forget to put the hashtag. uh, hashtag is Magical Mera X Noeun and another hashtag is Magical เอฟ เอ็ม with Noeun ครับแล้วก็ขออนุญาตอีกสักหนึ่งช็อตนะครับแบบไม่มี product นั่นเองครับเป็นอีกหนึ่งช็อตครับแบบไม่มี product ครับ
เก็บทางขวานิดนึง
เอ่อณตอนนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณกรองแก้วบุญญานุวัฒน์นะครับ Chief Executive Officer บริษัทลอลลี่ <coughs> ลอลลี่ขอไปครับลอลลี่ประเทศไทยจำกัดเป็นอย่างสูงครับขอเสียงปรบมือด้วยครับสำลักความน่ารักนะฮะของมือนั่นเองครับแล้วขออีกหนึ่งช็อตเนาะขออีกหนึ่งช็อตนะครับเป็นนะครับพรีเซนเตอร์ของเรานะครับก็คือโดยนะครับถ่ายคู่กับผลิตภัณฑ์นั่นเองครับ ทุกคนนะฮะอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับมีรูปสวยๆอย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็แฮชแท็ก
ขออนุญาตมองตรงก่อนนะด้านบนก่อนนะครับขอบคุณครับ
นะฮะ อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะนะครับนี่ฮะกับ
โอเคครับ
Magical Mera X No อื่นนั่นเองครับแล้วก็หนึ่งแฮชแท็กนะครับ Magical F M West นะฮะ No อื่นครับแล้วก็ต่อไปช็อตสุดท้ายนะครับแบบไม่ถือ Product นั่นเองครับอีกสักหนึ่งรูปครับ
มองตรงด้านหลังนะครับ
โอเคนะครับได้แล้วโพสท่าสักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับขออนุญาตกล้องตรงกลางด้านหลังหน่อยนะครับครับกล้องกลางนี่ครับแล้วเหยียบทางซ้ายนิดนึงเหยียบซ้ายหน่อยนึงเหยียบเหยียบซ้ายหน่อยครับเหยียบซ้ายอ่ะโอเคกลับกลับนิดนึงโอเคครับขอบคุณครับสามสองโอเคครับ
เดี๋ยวมองตรงกลางได้เลยนะครับ โอเคครับผมนะครับขอขอบคุณครับพรีเซนเตอร์ของเราด้วยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโนอึลโอเคครับขอบคุณมากๆฮะโอเคครับงั้นในระหว่างนี้นะครับเราตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับช่วงท้ายแล้วนะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้โนอึลไปซ้อมก่อนได้ข่าวว่างานแฟนมีตช่วงเย็นนี้มีความพิเศษอย่างแน่นอนได้เลยครับขอเสียงปรบมือดังอีกหนึ่งครั้งได้ไหมครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมนะครับตอนนี้ครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเราก็เดินทางมาถึงช่วง